บ้ามาบัดนี้น้ำใสแห้ง
สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อนี่ทีมช่างของพ่อเพิ่งไปเก็บงานมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อ วันนี้มาครบเซตเลย
ปลา ตัวนั้น นี่งามพอดีเลยโอ้ยนี่เท่าเดียว
นี่ ปลาตะเพียนเนี่ยอยู่ในหันพ่อ มีทั้งปลาตะเพียนทั้งปลาอัน
หลายเด้ปลานี่
ขี้เดือด ปลาซิว อยู่ในน้ำพุ่นนะ
เอามาปล่อยหลายๆเอาปลา
ปลา
เอาปลาในไหมมันค่อยสูงงาม
ซึ่งตัวที่เห็นท้องอ่ะสิ
สีแดง
นั่นน่ะ
มันมีปลาใน
ปลา
ท้อง
ในตัวยังไงนะพ่อ
มันมีมันตัวสีแดงสีเหลือง
ตอนบ่บืนนี่เราปลาที่นี่เอามาปล่อยยังกินมันดี
มันค่อยงามเดี๋ยวเห็นแดงคือจังปลาข้าปลานั่นไหม
งาม งามมันลอยมาก เมื่อนางกินมันเราเย็นมันนะ
คันแม่นอันพวกปลาคอปลาดุกมันหนีเนาะ
มันมี
นี่
มันบืนเลยครับ
มันเดือน
นี่นะปลาไปไว้ปลานิ่นท้องปลาท้อง
ซ้ำกันกับปลานี่นะ ก็คือ
นี่ตอนนี้
ตัวเหลืองตัวแดง
พ่อทีมช่างเพิ่นก็มาแล้วเด้อเตรียมลุยงานต่อเพิ่นไปเก็บงานมาว่างหัน ก็เลยเก็บแล้วแล้วก็เลยบ่กลับเลยดิ่งมาหนีเลย นี่ ตอนนี้ก็ นี่ เราก็มีอีกคนหนึ่งมาเด้อเนี่ย
จ่าเร็ว
นี่เห็นไหมเนี่ย
ด่วน จะได้
นี่บ่ว่างบ่ว่างบ่ว่าง นี่น้องการ์ตูนนั่นเอง นี่เห็นปะบรรยากาศมื้อนี้ก็ร่มดีดี ทีมช่างพ่อเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้ว มาเพิ่นเก็บงานเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่แล้วพี่เพชรก็ มื้อนี้นาสิได้ขึ้นขาเปได้มื้อนี้ ขึ้นขาเป เอาไว้แขนอู้ ตอนนี้พี่ปุ้ยมาควบเทียมแน่นอนมื้อนี้ขาดผู้เดียว
ขาดผู้นึงครับ
แล้วอันไปใส่
เพิ่งกลับ <laughs> ไปกินเมียไปครับ
แล้วอันนึกว่าสิเลยเมื่อบ้าน
ครับ
แล้วเลยกลับเลย
ครับก็เลยกลับเลย
โอ้ยพลาดแล้ว
ครับ พลาด <laughs> งานนี้พลาดอีกแล้วครับ
งานนี้พลาดอีกแล้ว นี่ตอนนี้ก็ ขึ้น
เอาลูกหมูมาเนี่ย
ขาเป
ไปแบบนี้ สั่นมันสิเงาเลือร่องเป๋มาก่อนมันก็สิได้
เนาะต้องเอาเปมาแขวนที่กันเนาะพ่อ
ครับสิให้เขาติดเบิ่งจักตัว ว่ามันสิอยู่ลักษณะใดเพราะปาดไว้แล้ว เล็กซุ่มเป็นท่อนปาดไว้หมดแล้ว
นี่อันนี้คือขาเปเด้อ นี่ที่พ่อทีมช่างเพิ่นเตรียมไว้แล้วพี่เหมาก็เตรียมอุปกรณ์แล้วแล้วกันนะ นี่ อันนี้คือขาเป ขาอู้นั่นแหละ ภาษาภาคกลางก็ขาเป นี่แนวซุ้มต่างๆ ของเราวันนี้ก็จะติดขาเปแล้วเอาเปใส่ลองดูเป็นตัวอย่าง ส่วนแนวนี้ก็โอเค วันนี้ก็อากาศดีดี ร่มดีมื้อเนี่ย บรรยากาศตอน เช้าๆ 8 โมง 9 โมง พ่อทีมงานเพิ่นก็ลุยงานต่อเลยเด้อวันนี้เนี่ย หลังจากไปเก็บงานเสร็จเรียบร้อยก็กลับมา บ่เข้าบ้าน ดิ่งมาพี้เลย นี่ มาครบทีมขาดอยู่คนเดียว ขาดพี่จวบของเรานั่นเอง นี่ แล้วต้นไม้ต้นนี้พี่เพชรก็มีข่าวดีเด้อ นี่ เพิ่นกำลังแตกตาอ่อนแล้ว ยอดอ่อนกำลังแทงขึ้น นี่ เห็นไหมนี่ นี่กำลังแทงขึ้นแล้วนี่ แทงขึ้นแล้ว ต้นนี้ก็อีกไม่นานก็จะเป็นร่มเงาให้ร้านเราเด้อ นี่ต้นใหญ่แล้วก็ต้นไม้ของพี่ลงนั่นเอง เป็นร่มเงาให้ร้านอีเป็ดของเราร่มรื่น ส่วนด้านล่างก็ข้าวก็เริ่มสุกแล้ว เหลืองแล้ว แต่ว่าบ่เกี่ยวบ่เฮ็ดหยังดอก เอาไว้ให้ปลาเพิ่น ถ้ามันสุกแล้วมันสิหักฮวงลงแล้วก็หย่อนลงน้ำแล้วปลาก็สิมากิน เอาไว้ให้ปลา โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วเด็กๆ แล้วเด้อ คลิปนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย